ผลงานเมื่อวานหน้าช่องก็ต้องบอกเลยว่าพลาดกันไปนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันก็ไม่เป็นไรครับ ในวันนี้ผมจัดให้ใหม่ แต่สำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอร่อยเหาะเหมือนเดิม อร่อยเหาะเหมือนเดิมสำหรับในทีเด็ดในกลุ่มครอบครัวนะครับ และวันนี้ผมหยิบยกมาให้ฟุตบอลรอบเย็นเลย จะเป็นทาง เชียงรายครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางสุโขทัยครับเลทกำแพงเปิดมาที่ 0.75 ครับทางฝั่งของเชียงรายเป็นฝั่งเป็นต่อนะครับในวันนี้และเชียงรายในวันนี้นะครับจะไม่มีปัญหารายงานตัวเจ็บ แล้วก็ไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับมีแต่บิวกองหน้าตัวเก่าที่ติดโทษแบนอยู่แล้วนะครับและวันนี้เขาจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับส่วนทางสุโขทัยไม่มีรายงานตัวเจ็บ และไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับในวันนี้เขาจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับแล้วก็เชื่อได้เลยว่าทางฝั่งของเชียงรายเนี่ยแม้จะขาดดาวยิงอย่างบินไปเนี่ยครับก็ ไม่มีผลกระทบอะไรต่อเชียงรายแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นทีมที่สู้ด้วยระบบยืดหยุ่นครับก็สามารถใช้ตัวผู้เล่นคนไหนก็ได้นะครับในการทำประตู และสุโขทัยก็อาจจะมาตั้งรับและสวนกลับไวนะครับในวันนี้แต่เชื่อว่าทางเชียงรายเองก็รัดกุมในเกมรับเหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถเอาชนะในวันนี้ไปได้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็ไปที่หน้าช่องก่อนเลย จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ แล้ววันนี้หนึ่งทีมที่น่าเชียร์ให้ไปที่ เชียงรายครับที่เรท 0.75 มองว่าผ่านอย่างแน่นอนครับสำหรับในเกมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับ